สวัสดีครับรถ MG ตัวนี้นะครับอ่าตอนนี้รถ MG ตัวนี้มีปัญหาเซ็นทรัลล็อกนะครับ เวลาล็อกแล้วดังแครกๆนะครับ MG ตัวนี้นะครับ อ่ามอเตอร์ดังแครกๆเนาะเราก็ทำการแกะมอเตอร์ออกมานะครับ ปรากฏว่ามอเตอร์ใช้ได้ปกตินะครับ แต่ว่ามันมีเสียงดังนะครับ แครกๆนะครับ เวลาเราล็อกเนาะตอนคลายจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะว่า ตัวเนี้ยอ่า มันไม่มีสายที่มาเป็นล็อกตรงนี้นะครับ เหมือนกับรถ ญี่ปุ่นทั่วไปนะครับ เราก็แกะมอเตอร์ออกมานะครับ นี่ครับมอเตอร์ของ MG เป็นแบบนี้เนาะ อ่าสาเหตุที่มันดังนะครับก็คือ body มันเกิดการหลวมตัวนะครับ มันขยับตัวได้นะครับทำให้เฟืองข้างในเนี่ยมันรูดนะครับ วิธีแก้ของ MG ตัวนี้นะครับ นี่นี่ MG ตัวนี้เนาะ วิธีแก้นะครับชั่วคราวนะครับ ให้เราเจาะนะครับ น็อตตรงนี้นะครับ ตรงช่วงนี้นะครับ มันมีสองรูเนาะเราเจาะรูด้านในตรงนี้นะครับ เจาะทะลุไปเลย แล้วก็เอาสกรูนะครับ อัดนะครับ อัดเพื่อบีบ body นะครับ ให้มันให้มันให้มัน ให้มันอ่าชิดกันนะครับ แล้วเฟืองจะไม่รูดนะครับ นี่คือ MG ตัวนี้นะครับ ลองทำดูนะครับ ถ้ารถใครเกิดปัญหาแบบนี้นะครับ